ทุกคนไม่ต้องตกใจ ฉันเอากาวตราช้างทาไว้ที่เก้าอี้เขาแล้ว ตอนนี้เขาขยับตัว เรารอเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยอัดมัน อาจารย์ฉิน ตอนนี้คุณขยับตัวไม่ได้แล้วสินะ ใครบอกว่าฉันขยับไม่ได้ แค่ขู่ฟ่อๆไปงั้นแหละ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ แน่จริงก็เข้ามาตีสิ เธอก็คืออาจารย์ฉินเทียนที่มาใหม่สินะ สวัสดีครับ ผมคือฉินเทียน คุณคือหัวหน้าหวังใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สวัสดีทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนี้มาสอนหนังสือล่ะค่ะ ผมแต่งแบบนี้ไม่เหมือนครูเหรอครับ แต่กลับกัน คุณหัวหน้าครับ ผมไม่เคยเห็นหัวหน้าฝ่ายปกครองที่แต่งตัวแบบนี้มาก่อน อาจารย์ฉิน มีเรื่องที่คุณยังไม่รู้นะคะ ห้องเรียนของเราห้องนี้มันค่อนข้างจะพิเศษ จะว่ายังไงดีล่ะ ห้อง3น่ะ คือที่รวมตัวของนักเรียนที่แสบที่สุดจากทั่วทั้งเมืองเจียงเฉิงเลยนะ ได้รับฉายาว่าแดนทำลายการศึกษา ครูที่มาสอนที่นี่มีอัตราการลาออกเพราะบาดเจ็บสูงถึง 99% คุณอย่าได้ประมาทเด็ดขาดเลยนะ งั้นเหรอครับ งั้นก็ช่างบังเอิญจริงๆ ผมเองก็เคยเป็นวายร้ายตัวแสบเหมือนกัน คุณก็อย่าประมาทไปเลยจะดีกว่า ฉายาเก่าของฉันก็คือ พอมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับมดตัวหนึ่งเลยไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีชุดป้องกันนี่นะ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเหยียบเข้ามาในโรงเรียนเลย เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็คงต้องเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปที่ห้องเรียนแล้วกัน ปีศาจ พวกมันเป็นปีศาจ ปีศาจ เดินทางนี้ค่ะ ปีศาจ พวกมันเป็นปีศาจ ข้างหน้าก็คือห้องเรียนของคุณแล้ว คุณรีบไปเถอะ ฉันไปก่อนนะ ระวังตัวด้วยนะ สวัสดีนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนเข้าเรียนได้แล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คิดถึงฉันกันบ้างไหม พอได้แล้ว ใส่ไปอีกกลิ่นจะฉุนเกินไปแล้ว ตอนนี้แหละหอมกำลังดี กินให้อิ่มแล้วตั้งใจเรียนล่ะ ไม่ได้ดังกันแบบนั้น ลูกบาสเขาเล่นกันแบบนี้ เธอคือฆาตกร ฮัลโหลเบบีทั้งหลาย นี่คือห้องเรียนที่สตรีมเมอร์อยู่จ้า สตรีมเมอร์เป็นนักเรียนมปลายจริงๆนะ แกเป็นบ้าเหรอ นักเรียนทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มเรียนกัน แกเป็นใครวะ เข้ามาถึงก็มาชี้นิ้วสั่งพวกเรารีบไสหัวไปให้พ้น ทำได้ยังไงอะโคตรเวอร์เลยนักเรียนทุกคนครูชื่อฉินเทียนเป็นครูประจำชั้นคนใหม่ของพวกเธอ ตอนนี้เริ่มเรียนได้ คือว่า นักเรียนตอนผมดำไม่ขยันเรียนให้เช้าพอแก่ไปค่อยมาเสียใจที่เรียนช้าถ้าตอนนี้พวกเธอไม่ตั้งใจเรียนก็เท่ากับว่ากำลังผลาญวัยหนุ่มสาวและอนาคตของตัวเองขยันเรียนไปแล้วแม่งได้ดีอะไรวะใช่ครับอาจารย์ความคิดแบบของอาจารย์มันล้าสมัยไปแล้วเรียนไปมันจะมีประโยชน์อะไรนักเรียนคนนี้มีความคิดเห็นที่ดีมากเลยนี่งั้นขึ้นมาข้างหน้ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ นักเรียนทุกคนตอนนี้ใครดังที่สุดชินเย่ ใช่ ถูกต้องก็คือฉินเย่พวกเธอก็รู้จักฉินเย่ด้วยเหรอแน่นอนอยู่แล้วครับความฝันของผมก็คือการได้เป็นคนแบบฉินเย่ที่ทรงอิทธิพลและร่ำรวยล้นฟ้าเธอคิดว่าฉินเย่สุดยอดมากเหรอไม่งั้นล่ะครับฉินเย่สุดยอดนะมันก็ใช่แต่ฉันเชื่อว่าถ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งเขาจะไม่เลือกเดินบนเส้นทางนี้อีกแกกล้าดูถูกฉินเย่เหรอเธอคิดว่าฉินเย่เจ๋งมากใช่ไหมแล้วเธอรู้ไหมว่าตอนที่พ่อของเขาถูกคนอื่นฆ่าตายเขายังเรียนอยู่ต่างประเทศเขาไม่ได้เจอหน้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำนี่มัน ฉันรู้ว่าในหมู่พวกเธอมีคนอยากเป็นเน็ตไอดอลอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ทั้งหมดนี้ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าฉันได้ยินอีกครั้งว่ามีคนอยากเอาอย่างฉินเย่ฉันจะไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ฉันรู้ว่าพวกเธอทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมรับในตัวฉันเอางี้เป็นไงเรามาพนันกันภายใน1 สัปดาห์ถ้าพวกเธอทำให้ฉันขายหน้าในโรงเรียนได้ฉันจะลาออกทันทีแต่ถ้าทำไม่ได้พวกเธอก็ต้องเชื่อฟังและตั้งใจเรียนอาจารย์ครับ ถึงตอนนั้นอย่าหาว่าพวกเรามือหนักไปหน่อยก็แล้วกันถ้าเกิดไปสะกิดโดนอะไรเข้าก็อย่ามาโทษกันนะแน่นอนแค่เธอทำได้ฉันยอมรับหมดกล้าดีนี่ที่ทำให้ฉันขายหน้าในห้องฉันจะคอยดูว่าวันนี้แกจะจบยังไง ติดกับแล้ว เข้าเรียน บนกระดานดำพวกนี้ล้วนเป็นหัวข้อความรู้ที่สำคัญมากนักเรียนจดเอาไว้ด้วย 3 2 1 ลงมือ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ฉันเอากาวตราช้างทาไว้ที่เก้าอี้เขาแล้ว ตอนนี้เขาขยับตัว เรารอเข้าไปใกล้ๆแล้วค่อยอัดมัน อาจารย์ฉิน ตอนนี้คุณขยับตัวไม่ได้แล้วสินะ ใครบอกว่าฉันขยับไม่ได้ แค่ขู่ฟ่อๆไปงั้นแหละ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ แน่จริงก็เข้ามาตีสิ เป็นไปได้ยังไง ไม่ได้นั่งเก้าอี้เหรอ ทำได้ยังไงเนี่ย แกจะทำอะไร ก็ต้องให้แกได้ลิ้มลองผลงานชิ้นโบแดงของตัวเองไง เขานั่งลงไปแล้ว นักเรียนหวัง มีอะไรลำบากก็บอกครูได้นะ เดี๋ยวครูจะช่วยเอง อย่าเข้ามานะ ถ่ายคลิปมันไว้ ดูสิ ทุกคนดู ห้ามหัวเราะแล้วนะ แล้วก็เธอด้วย ปิดไลฟ์สดบ้าๆของเธอซะ ฉันไม่ปิด เธอ ดูตูดเขาสิ พอแล้วแล้ว ทุกคนเงียบๆ เรามาเรียนกันต่อ ปาอัดมัน ขว้างใส่มัน พวกเธอจะปาให้มันแม่นๆหน่อยได้ไหม พอแล้ว เลิกเรียน ในที่สุดอาจารย์ก็จะไปแล้ว นักเรียน พรุ่งนี้เจอกันพี่ปิงหรือว่าเราจะยอมแพ้ดี ใช่แล้วฉินเทียนนี่มันไม่ใช่คนแล้ว พี่ปิงพวกเราสู้เขาไม่ได้หรอก นี่แค่วันแรกเองนะ ใครจะอยู่ใครจะไปมันยังไม่แน่ แกด้วย ไปหากางเกงมาให้ฉันตัวหนึ่ง ชินเทียน ซูเหมย เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันสอนหนังสืออยู่ที่นี่นะสิ ได้ยินมาว่าครูประจำชั้นคนใหม่ของห้อง3สอนทั้งคณิตศาสตร์เคมีแล้วก็พละศึกษาด้วย ชินเทียน คงไม่ใช่เธอหรอกนะ ใช่แล้วคือฉันเอง ชินเทียน เห็นแก่ที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยกัน ฉันขอเตือนเธอสักคำนะ ถือโอกาสที่ยังไม่เจ็บตัว รีบๆออกไปจากที่นี่ซะ ห้อง3นะขึ้นชื่อว่าเป็นห้องเรียนของพวกคุณหนูเลยนะ นักเรียนแต่ละคนคือจอมมารครองพิภพ แถมผู้ปกครองของพวกเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีตำแหน่งสูงส่ง ขนาดโรงเรียนยังเอาพวกเขาไม่อยู่เลย ถ้าพวกเขาเรียนจบไปได้อย่างสงบสุข คณะกรรมการบริหารโรงเรียนก็ต้องจุดธูปไหว้เจ้าแล้ว ทำไมเธอถึงกล้ารับงาน มันเผาร้อนร้อนลูกนี้ นักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการศึกษาที่ดี และฉันก็เชื่อว่าฉันจะสอนพวกเขาให้ดีได้อย่างแน่นอน ชินเทียนฉันรู้ว่าตอนมหาวิทยาลัยฉันเคยปฏิเสธคำสารภาพรักของเธอ แต่เธอจะทำเรื่องอันตรายแบบนี้ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดฉันไม่ได้นะ เหล่าจอมมารพวกนี้ไม่ใช่คนที่เธอจะรับมือไหวหรอกนะ สู่คนสวยดาวมหาวิทยาลัย เรื่องที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้ว ที่ฉันมาที่นี่ก็เพื่อทำตามความปรารถนาสุดท้ายของแม่ฉัน ช่างมันเถอะ อาจารย์ซู ฉันจะสอนพวกเขาให้ดีได้หรือไม่ เธอก็คอยดูไปก็แล้วกัน เธอช่างอวดดีจริงๆ เธอเป็นแค่นักศึกษาจบใหม่ จากครอบครัวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จะเอาอะไรไปสอน พวกคุณหนูที่มาจากตระกูลร่ำรวยพวกนี้อาจารย์ฉินครับ เมื่อไหร่จะได้ทำกิจกรรมอิสระเหรอครับ นั่นสิครับ อาจารย์ฉิน ถ้าบริหารบาสเกตบอลนี่มันน่าเบื่อสุดๆเลย ถ้าบริหารบาสเกตบอลนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายทุกส่วนของพวกเธอได้เคลื่อนไหว แต่ยังทำให้พวกเธอเข้าใจเทคนิคของบาสเกตบอลได้อย่างรวดเร็ว อาจารย์ฉินอย่ามาขี้โม้เลยครับ ถ้าบริหารบาสเกตบอลนี่ผมไม่เคยทำมาก่อน แต่ผมก็ยังเล่นบาสเกตบอลได้ไม่ใช่เหรอครับ พูดแบบนี้ก็แสดงว่านักเรียนหวังเล่นบาสเกตบอลเก่งมากสินะ วันนี้ครูจะขอแนะนำอย่างเป็นทางการ นี่คือผู้เล่นคนสำคัญของทีมบาสเกตบอลโรงเรียนเรา และเป็นกำลังหลักของทีม ตอนที่ยังเรียนอยู่ เขาได้นำทีมโรงเรียนของเราคว้าแชมป์มาได้ถึง3สมัย และยังเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย เป็นไงล่ะครับ อาจารย์ฉิน ผมทำกิจกรรมอิสระได้แล้วใช่ไหมครับ นั่นก็แค่พิสูจน์ได้ว่าเขาเล่นบาสเป็น ไม่ได้หมายความว่าเล่นเก่ง แก พอแล้วแล้ว เอางี้แล้วกันครับ อาจารย์ฉิน เรามาพนันกัน แค่ผมชนะ พวกเราก็จะได้ทำกิจกรรมอิสระ ตัวต่อตัวเลย ได้เลยจะแข่งอะไร พวกเราแต่ละคนมีโอกาสชูต3คะแนน3ครั้ง ใครชูตเข้ามากกว่าคนนั้นก็ชนะ ได้เลย ไม่มีปัญหา พี่ปิงสุดหล่อ เป็นไงล่ะครับอาจารย์ฉินชุด3คะแนนได้ไม่เลวลูก3คะแนนของพี่ปิงเป็นท่าไม้ตายเลยนะวันนี้พวกเราชนะแน่นอน ยอมแพ้ซะเถอะน่าจะแข่งอะไรกันอีกเสียเวลาพวกเราเปล่าๆใช่แล้วยอมแพ้ซะลูก3คะแนนของเธอใช้ได้แต่ถ้าเทียบกับฉันแล้วยังห่างไกลนะอาจารย์ฉินการเล่นบาสเกตบอลไม่ใช่แค่ดีแต่พูดนะครับ อาจารย์ฉินคุณเดินไปไกลขนาดนั้นทำไมครับผมว่าเขาคงสู้พี่ปิงของพวกเราไม่ได้เลยคิดจะหนีละสิ พี่ปิงเขายืนอยู่ไกลขนาดนั้นคงไม่ได้คิดจะชูดหรอกนะนายก็รอให้เขาขายหน้าได้เลยเผลอๆอาจจะแตะไม่ถึงห่วงด้วยซ้ำ เป็นไปไม่ได้นี่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดอาจารย์ต้องฟลุกแน่ๆ บอล นี่มันเป็นไปได้ยังไงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงตอนมหาวิทยาลัยเขาไม่ได้เรียนคณะคณิตศาสตร์เหรอทำไมถึงเล่นบาสเกตบอลเก่งขนาดนี้ แยกย้ายทำกิจกรรมอิสระพี่ปิงเขาเป็นยอดมนุษย์ชัดๆ ชินเย่ช่วงนี้ในบรรดาคู่แข่งของตระกูลมีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นชื่อว่าซือถูห้าวหนานเขามักจะปรากฏตัวอยู่แถวแถวโรงเรียนของคุณคุณต้องระวังตัวด้วย รู้แล้ว พี่ปิงที่นี่มันอัจฉริยะจริงๆคิดได้ยังไงเนี่ยว่าจะใช้ระเบิดปลอมไปวางไว้ในรถของเขาเพื่อขู่เขาแผนนี้มันสุดยอดจริงๆแน่นอนอยู่แล้วไม่ดูซะเลยว่าฉันเป็นใครพวกนายเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปไว้ให้ดีๆเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมรับทีหลังวางใจได้เลยพี่ปิงอัดไว้อยู่ครับ พี่ปิงหือพี่ปิงพี่ทำอะไรน่ะพี่หันกลับมาสิหันกลับมาแกเป็นบ้าเหรอ พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่อาจารย์ซู เลิกเรียนแล้วไม่กลับบ้านมาทำอะไรกันที่นี่พวกเรา คงไม่ได้กำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีสักหน่อยครับพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะ พี่ปิงพี่ปิงมาแล้ว ในที่สุดก็ติดกับแล้วติดกับอะไร หวังปิงรีบพูดมาพวกเธอทำอะไรกันอยู่ที่นี่เธออย่าลืมนะว่าฉันกับแม่ของเธอเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถ้าเธอไม่บอกฉันว่าพวกเธอทำอะไรกันอยู่ที่นี่ฉันจะไปฟ้องแม่ของเธอฉันจัดการเธอไม่ได้แต่แม่ของเธอน่าจะจัดการเธอได้นะอย่าครับอย่าบอกแม่ผมนะ โอ๊ย อาจารย์ซูคุณนี่มันน่ารำคาญจริงๆช่างมันเถอะบอกคุณไปก็ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์ซูตอนที่ฉินเทียนมาที่ห้องเรียนเขาเคยพูดท้าทายไว้ว่าขอแค่ภายใน7วันพวกเราสามารถแกล้งเขาได้สำเร็จเขาก็จะลาออกไปเองพี่ปิงก็เลยไปสั่งระเบิดปลอมมาจากโรงงานของเล่นแล้วเอาไปวางไว้ในรถของอาจารย์ฉินขอแค่ทำให้เขากลัวจนขี้หอดตอดหายพวกเราก็จะชนะเด็กพวกนี้นี่ทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ก็ฉินเทียนเป็นคนพูดท้าทายเองนี่นาจะมาโทษพวกเราได้ยังไง ฉินเทียนเอ้ยฉินเทียนก็บอกแล้วไงว่านักเรียนห้อง3พวกนี้รับมือยากเธอบอกมาสิว่าทำไมต้องหาเรื่องลำบากใส่ตัวแบบนี้ด้วยช่างเถอะให้เธอได้เจอบทเรียนสักหน่อยแล้วรีบๆออกไปจากห้อง3ก็ดีเหมือนกัน เด็กน้อยจริงๆ ไปออกเดินทางอาจารย์ฉินรีบออกมาเร็วรถควันขึ้นแล้วรีบออกมาอาจารย์ฉินเร็วเข้ารีบออกมารถจะระเบิดแล้วเร็วเข้ารีบออกมานะมีระเบิดมีระเบิดนะอาจารย์ฉินอาจารย์ฉินรีบออกมาเร็วอาจารย์ฉิน รีบวิ่งเร็วทุกคนรีบวิ่งเร็วซูเหมยรีบพานักเรียนไปหลบเร็วอาจารย์ฉินในที่สุดคุณก็ติดกับแล้วฉินเทียนทำไมคุณต้องตกใจขนาดนั้นด้วยระเบิดนั่นมันของปลอมไม่ต้องพูดมากแล้วหมอบลงรีบหมอบลงเร็วฉินเทียนคุณแพ้แล้วคุณมันก็แค่คนขี้ขลาด